ขา
นี่นะครับมาแล้วครับ นักกีฬาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
เทมอนเชียร์ใครเทมอนเชียร์ใคร
มิยูซาบิดะครับ
เทมอนเชียร์ใคร ไหนไหนเทควันโดทำไงนะเทควันโดนะ
เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
เทควันโดทำไงนะ
เอาชนะไป สิบเก้าต่อสอง
ครับ
ก็ถือว่าชนะขาดเลยนะครับ
ใช่ครับรอบสุดท้ายที่เจอกันก็ที่เวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่ ไทเปไต้หวันครับครับ โดยนักกีฬาญี่ปุ่นคนนี้นะครับมิยูครับ
อ่าเทมอนเชียร์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์มาแล้วครับไทยแลนด์มาแล้วนู่นนู่นนู่นเดินออกมาแล้ว เย้
มาแล้วครับน้อง
พี่เทนนิสสู้สู้
นักกีฬาความหวังไทยเราครับ
เชิงจูเนียร์ก็ยังยังลุ้นอยู่ต้องลุ้นให้ นักกีฬาที่
เอาเตะเทควันโดให้ดูหน่อยเร็ว เทควันโดให้ดูหน่อยเร็ว
เทควันโดทำไงลูกยา
เตะ
โชว์ทำไง
โชะทำไม ฮะ ฮะ ฮะเตะให้ดูหน่อยเร็วเตะให้ป๊าป๊าดูหน่อย
แล้วก็
ฮะ
เป็นนักกีฬา
โชะ
ประเทศไทยเราด้วยครับ
โชะ
หน้าขวาไปแล้วครับ สองคะแนนเป็นสี่ครับ หนึ่งนาทีผ่านไปครับ
สู้สู้คุณชี้สู้สู้ สู้ พี่เทนนิสสู้สู้ไม่ใช่เอาช้างสู้กัน
เข้าครับ
สู้สู้คุณชี้
จังหวะอะไรดีหมดทุกอย่างครับ
สู้สู้
ที่เท้าต้องโดนที่เกาะนะครับ
สู้สู้ช้าง ไทยแลนด์สู้สู้ เบคอนมาชูชู
ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าครับ
ชูชูชูพี่เทนนิสชูชูพี่เทนนิสชูตายพี่เทนนิสไปเลยพี่เทนนิสชูชู ชูชูโอ้โหเจ็ดสองแล้วเจ็ดสอง
สองครับโอ้โหสวยงามครับ
แม่จังหวะดีมากเลยครับ
ครับ
ชูชูเบชูชูเบ
ฮะ
ชูชูครับชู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 พี่เทนนิสชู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 ครับชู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 พี่เทนนิสชูชูครับชูชูชู นั่นไงนั่นไงนั่นไงฮะดูเขาเตะฮะฮะ
กำลังกายให้อะไรมากกว่าที่คิด ดื่มเวย์ที่ไฮโปรตีนสูตรเวย์โปรตีนสูง ยี่สิบเจ็ด กรัม น้ำตาลน้อยลง
น้อง
อย่าดึงลูกเจ็บนะ
อย่าทำอ้าย ไหนไหนเทมอนสู้ให้หน่อยเตะปั้งฮะ ฮะ ฮะเออเออ ฮะโอ้โห
พี่เทนนิสทำไงลูก
ฮะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิบสามต่อสองครับตอนนี้
ครับในยกที่สองครับของน้องเทนนิส
โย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 
เจอกับนักกีฬาจากเจ้าภาพ
สู้สู้พูดดิ
อยู่ในกรอบสี
เจอ
แดงนะครับ
ชูชู
ในกรอบสีแดงมิยามาดะนั้นอยู่ในสีน้ำเงินครับ
พี่เทนนิสชูชูพี่เทนนิสชูชูเฮ้ย พี่เทนนิสจูจูพี่เทนนิสจูจูพี่เทนนิสจูตายพี่เทนนิสไว้ลายพี่เทนนิสจูจู
คะแนนก็ห่างออกไปนะครับตอนนี้ก็เป็น สิบสามต่อสองคะแนนครับ
อืมจูจู
จูจู อืมอืมอืมเตะให้ดูหน่อยเตะให้ดูหน่อย Taemon เตะให้ดูหน่อย
เข้าไปอีกแล้วครับฮุกขาหน้าขวาเป็น
ฮะ
สิบห้าต่อสอง คะแนนครับ
Taemon เตะให้ดูหน่อยฮะ
เป็นลูกที่เก่งและเป็นลูกที่น้องเทนนิสใช้บ่อยครับ เตะลูกนี้เข้าไหมครับไม่เข้าครับ
เออเอาไปเลยถีบไปเลยถีบไปเลย ถีบไปเลยครับจุ๊บโอ้เตะหัวไปเลยเตะหัวไปเลย เออ เจ้าเจ้า
ช่วงหลังของมิยามาดะนี้ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะสลับกันไปหลายแมตช์เลยนะครับ
เอ
เตะไงเตะไง
อเอาได้ขึ้นมาสองแต้มครับ
เข้าไปแล้วครับ
พี่เอ้ย
เจ็ดต่อสองคะแนนครับ
พี่เอ้ย พี่เอ้ยโหเตะสูงจังเลยเนี่ย
คือภาษาอังกฤษบอกเลยนะครับว่าทีมไทยแลนด์นี่คึกคักแน่นอนครับตอนนี้
ขาสั้นๆเตะสูงจังเลย จ้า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 เตะเตะเตะ เอาเอาเบก็เตะเอาเบก็เตะ
โชะเร็วๆมัน
ชูชูพอดีชูชู สิบเก้าแล้ว
อ่าสองคะแนน
อืมเออเออ
ชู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  ชูชูฮะฮะ
ดีครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสองครับ
ชกด้วยชกด้วยฮะ เออเตะด้วยเตะด้วยเตะให้ดูหน่อย
ยี่สิบสามต่อสองครับ
เชอะ
สวยครับ เริ่มเข้าฟอร์ม top form ครับ
เชอะเชอะ
เสิร์ฟครับครั้งนี้
ชู ชูไหม ชูชู
อืม
ชูชู
ในรอบนี้จะไม่มีเอาท์สกอร์นะ
เอา
ชูชู
ครับ ปกติแล้วในรอบเอ่อรอบสิบหก
อะไรเนี่ย
รอบแปดจะมีเอาท์สกอร์คือผู้ที่
เชียร์อยู่ดีๆทำไมเบ่งขี้
เชียร์จนขี้แตกขี้แตนเหรอเนี่ย
ถือว่าชนะครับ
แล้วกดดันเหรอลูกขี้แตกเลยเหรอ
เออ
ครั้งนี้เป็นรอบสี่คน
เออ
เออ
ชูชูขี้แตก
รอบ semi-final ครับ
เชียร์กดดันมากครับขี้แตกเลย
ลุ้นจนขี้แตกแล้วนะ
เออนี่น่าจะชนะอยู่หรอกรอบนี้น่ะชู
ไม่มีคะแนนเอาสกอร์ครับ ขวาลงครับ
ลุ้นเหรียญทอง
ต้นเกมของพานุพัฒน์ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ
ครับ
โย่
จังหวะเข้าทำ
โย่ โย่
ถือว่ามีจังหวะที่ดีมากเลยนะครับ จะไปเข้าไปเก็บตัวกันอยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับ
ที่เขาใหญ่ครับ ไปซ้อมอยู่ที่
จ้ะ
เขาใหญ่ครับ ก
ไป็ล่ะอ่ะไปล่ะก็เตะหน่อยเร็วตึง
ไปเตรียมตัวแล้วก็ไปฟิตซ้อมร่างกาย
จ้ะ ตึง เฮ้
ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือว่าเทควันโดก็อยู่ที่นั่นเลยครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
ฮะฮะเทควันโด
ได้ข่าวว่าทำเป็นแบบว่า complete bubble เลยนะครับ แต่คือมีเฉพาะเจ้าหน้าที่และก็ทีมงานของ
ฮะฮะเทควันโด ฮะฮะเทควันโด
สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเท่านั้น
ครับ โดยคุณวิมลศรีวิมลครับนายกสมาคมเทควันโดท่านก็ไปดูแลด้วยตัวเองเลย
อืมเอาเทมอนเชียร์เร็ว
รวมถึงภรรยาของคุณวิมลคุณนัสซี่ตะการตาศรีวิมลครับ ท่านก็ไปทำอาหารให้กับนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนทุกคนทานที่นี่เลยครับ
อย่าไปกดลูก มามาเอามาให้ป๊าป๊าเร็ว มามาดูนี่เร็วๆโอ้โหยี่ห้าสามแล้ว โอ้พี่เทนนิสเก่งมากเลยเนี่ยยี่ห้าสามแล้วเอามาให้ป๊าป๊ามา
ครับถีบเข้าไปอีกแล้วครับ
เอามา เอามาให้ป๊าป๊า
ถีบแม่นจริงๆครับ
อ่ะดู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 เขาเตะหน่อยมันก็เตะเร็วฮะ เออเตะแรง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 เตะแรงแรงฮะแรงแรง ฮะเออหนุนไปเตะหน้าทีวีหนุนไปเตะหน้าทีวีหนุนไปเร็ว
ครับ
ฮะ สูงสูงเตะสูง เออ
จากคู่นี้ไปเทนนิสก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
เออ เตะสูงลูก
มากครับครับ คะแนนตัดเทนนิสยังเหลือตั้งเก้าคะแนนครับ ถีบเข้าแล้วครับยี่สิบเก้าต่อเจ็ด
ไปดูต่อเร็วไปดูต่อเร็ว ไปดูเตะโชว์โชว์ เด็กก็เตะโชว์หน่อยเบ้เฮ้ยเออเฮ้ยเออ
เดี๋ยวนี้เทควันโดนี่ยกเตะ
โย
สามทีนี้ต้องเตะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามทีเราต้องเตะเลยครับ
จ้ะ
แต่เขาได้
ยกเกินไปสามที ถือว่าฟาวล์ครับโดนตัดคะแนนครับ
ก็เป็นกติกาเพิ่มเติมที่ทำให้
เฮ้ย เฮ้ย
นักกีฬาไม่
ฮะ ฮะ เชอะเชอะโอ้โหอะไรน่ะ
มิยูยามาดะก็
ทำไมนิ้วเต็มเป็นสีอะไรเนี่ย
ครับ
หมดเวลาเย้
เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับน้องเทนนิสครับสามารถเอาชนะ มิยูยามาดะครับเจ้าภาพประเทศญี่ปุ่นไปได้นะครับสามสิบสี่ต่อสิบสอง
สุดยอดไปเลย ไปล้างขี้ในห้องน้ำได้แล้ว ลุ้นจนขี้แตกเลยครับ Taemon ครับ
แพ้ เอาชนะก่อนหน้านี้ด้วยครับ